หนูอะ เหงาอะ คือหนูอะ สว่างไหมไหม หรือว่าเราจะ นี้หรือว่าเราจะ หรือว่าเราจะอย่างนี้ โอ๊ยตลก สวัสดีค่ะ ทุกคนช่วยหนูเลือกไฟหน่อยได้ไหม อย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้ ช่างมันเถอะ สวัสดีค่ะไม่เคยมาแบบไม่บอกกล่าวเลยอะครั้งแรกเลยอะ ปะ ไม่จริงนะก็เคยมาอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนหนูขอ มาแป๊บเดียวได้ไหม ขอมาแค่ ห้านาทีพอ สิบนาทีห้านาทีพอแล้ว มาแบบ แวบๆ Are you sure ค่ะ I'm really sure ค่ะ ช้าหมดอด ช้าหมดอด อดดู สวัสดีค่ะ คือวันเนี้ย หนูอะจะมาไลฟ์ใช่ปะเพราะอะไรรู้ไหมคือที่มาไลฟ์แค่ห้านาทีอะไม่ใช่อะไรนะ คือหนูพูดตรงๆเลยว่าหนูเหงามากหนูเหงาอะคือวันเนี้ยหนูมีถ่าย วันนี้หนูมีไปที่หอใช่ปะแล้วหนูก็แบบว่า คือรู้สึกว่ายังไม่ได้คุยกับใครเลยหนูก็เลยแบบอยากพูดอะคือเข้าใจ feel ปะหนูอยากพูด เฮ้ยหนูว่าหนูเริ่มอาการหนักขึ้นทุกวันแล้วหนูเหงาอะหนูอยากพูด คิดถึง คิดถึงทุกคนเหมือนกันทุกคนเป็นไงบ้างงานสนุกไหมคะไออะไรนะฮาโลวีน ทุกคน นี่จะเล่าอันนี้ให้ฟังตลกมากไม่ใช่ตลกคือหนูอะ ชอบคือช่วงนี้หนูคลั่งมัสกะมากทุกคนรู้ปะคือตั้งแต่วันนั้นที่หนูขึ้นไปดู ตั้งแต่วันนั้นที่หนูไปดูเปิดตัวใช่ไหม แล้วหนูอะ แล้วหนูไปดูเปิดตัวแล้วหนูดู เอ็ม วี ใช่ไหมหนูชอบ เอ็ม วี มากหนูก็ชอบเพลงมากหนูเปิดมัสกะฟังเป็นสิบรอบต่อวันได้อะ ทำได้ยังไงหนูไม่รู้แต่หนูชอบมัสกะมาก Oh my gosh I love โอ้ยขอบคุณค่ะ เฮ้ยทุกคนบูเก้มาอย่างนี้แล้วต่อเวลาดีไหม โอ้ยขอบคุณค่ะ เราเราต่อเวลากันนิดหน่อยได้ได้เสมอ หนูต่อเวลาได้เสมอ ชอบฉากไหนที่สุด <laughs> เฮ้ยหนูจะเล่าให้ฟังมีแต่คนอยากเห็นรูปคู่หนูกับพี่ลูกศรใช่ปะเห็นคนลงเห็นคนลงเต็มเลยอะว่าแบบ อยากเห็นรูปคู่หนูกับพี่ลูกศร แป๊บนึงเดี๋ยวหนูเลือกแล้วหนูลงให้นะโอเคนะ ห้านาทีไม่พอ พี่คนเมื่อกี้นี่ส่งโบเก้มาอยากให้ต่อกี่นาทีว่ามา <laughs> ตลกอะ ทำไมเหงาเล่าก่อนเพราะว่าเพราะว่าหนูไม่มีคนคุยด้วยค่ะ คือ คือหนู คือชิปใน เอ็ม วี ชิปคนไหนใน เอ็ม วี ก็ต้องไม้พินปะ <laughs> คือเขาชงมาขนาดนี้แล้ว สิบห้านาทีโอเคได้ค่ะสิบห้านาทีเมื่อกี้พี่เขาบอกสิบห้านาทีได้สิบห้านาทีก็ได้ พี่พี่นาทีเดียวพอครับโอเคงั้นลงเลย หยอก ไม้พินใช่ไหมอืม ก็รอแล้วกันรอดูโมเมนต์ต่างๆเข้าบ้านผีสิงกับพี่จิวเป็นไงบ้างตลกมากคือเจเจอ่ะ คือตลกมากตอนแรก ตอนแรกเขาหนูก็จะไม่เข้าเพราะว่ามันเสียตังค์ปะ คือเหมือนมันจะเสียตังค์นะแล้วเหมือนพี่ที่เขาเป็น เอ็ม ซี ว่าเขาพูดเขาเขาเรียกหนูกับพี่จิวว่าเฮ้ยน้องคนสวยมาเข้าไหมเข้าฟรีนะลงทะเบียนเข้าฟรีเออแพ้ของฟรีหนูพูดตรงๆเลยหนูแพ้ของฟรี <laughs> หนูก็เลยชวนพี่จิวเข้ากันไหมเข้ากันไหมแล้วพี่จิวก็บอกได้เลยถ้าทุกคนอยากเข้าแบบพี่จิวส่ง แล้วก็เลยเข้าไป ตลกอ่ะคือในนั้นน่ากลัวมากหนูไม่เห็นอะไรเลยหนูพูดตรงๆสารภาพเลยหนูไม่เห็นอะไรเลยหนูเดินก้มหน้าแล้วก็ปิดหู แล้วก็เดินจนออกมาแล้ว แล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วแบบว่า คือ สิ่งเดียวที่หนูได้ยินในนั้นนะคือพี่จิวพูดว่าพี่พี่อย่าหลอกหนูอย่าหลอกหนูหนูเคยมาแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยพี่ หนูได้ยินอยู่แค่นี้อะ แล้วก็แล้วก็อ๋อแล้วก็มีฉากหนึ่ง ที่เข้ากับพี่จิวใช่ปะแล้วก็มีเสียงพี่จิวตะโกนว่าเฮ้ยพี่อย่าตีมันเจ็บจริง แล้วออกมาเพิ่งรู้พี่จิวบอกว่าคือเขาว่าเอาไม้มาฟาดหลังพี่แล้วพี่เจ็บมากอ๋อคือพี่จิวโดนฟาดหนูก็ว่าพี่จิวโวยวายอะไรขนาดนั้น ตลกอะ คือหนูกลัวมากแล้วแบบว่าหนูจะไม่เข้าบ้านผีสิงอีกแล้วอะตลอดชีวิตนี้หนูขอไม่เข้าแล้วหนูกลัว หนูกลัวจริงๆอะมันน่ากลัวมากเลยอะ พอแล้วบ้านผีสิงรอบสุดท้ายในชีวิต หนูพอแล้ว <laughs> ได้ยินว่า อะไรนะ ได้ยินว่าเสียงผีมารีบวิ่งกลับออกมา อ๋อ แล้วเหตุผลที่เข้าเพราะอะไรรู้ไหม คือหนูลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ปะ แล้ว แล้วตอนแรกอ่ะไม่ได้เข้าเพราะว่าเจอผีหน้าประตูแล้วเขามาแบบเขายืนอย่างเงี้ยเขายืนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย น่ากลัวมาก แล้วแบบว่าหนูก็เลยตกใจหนูก็วิ่งออกมาใช่ปะ แล้วมันมีแม่ลูกที่ยืนอยู่ข้างหน้าหนูคือต่อคิวก่อนน้องแบบน้องตัวเล็กมาก น้องน่าจะแบบเด็กมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขามากับแม่ใช่ไหม แม่หนึ่งลูกสอง แล้วพี่จิวก็เลยบอกว่าพี่งั้นหนูขอไปด้วยได้ไหมคะเกาะเกาะกันไปได้ไหม จะได้ไม่จะได้เข้าไปกันหลายๆคน <laughs> สองคนมันกลัว แล้วหนูก็เลยไปจับมือแม่น้องเขา ตลกมากอะแล้วลูกเขาอะแล้วลูกเขาคือแบบ หามือแม่ไม่เจอเพราะหนูจับมือแม่เขาไปแล้วหนูกลัวหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่พี่ขอโทษนะน้อง พี่ขอโทษ แต่ว่าพี่ก็ดูแลน้องนะคะ หมายถึงว่าก็ดูแลเด็กนะ แบบว่าก็ให้เด็กมาอยู่ตรงกลางไง แน่ ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่รู้เรื่องตอนนั้นพี่ก็หลับตาเดินเหมือนกันฝากสารถึงน้องนะคะ น้องน่ารักมาก ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษพี่พี่ไปแล้ว เอ็นดูอะ ตลก แต่รู้สึกว่างานนี้สนุกมากคือแบบว่า ได้คุยกับคนเยอะมากเลยอะ แล้วเพื่อนหายป่วยยัง <gasps> เรื่องป่วยใช่ไหม จะเล่าให้ฟัง ว่าวันนั้นวันที่สองวันที่ใส่ชุดตรุษจีนใช่ปะ คืออยู่ดีๆ แต่วันนั้นเป็นวันที่หนูนอนเร็วที่สุดในชีวิตละ คือหนูอะหลับตั้งแต่สองทุ่มใช่ปะ แล้วก็ตื่นหกโมง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยังป่วย เป็นวันเดียวที่ป่วยด้วย แบบว่า คือตอนนั้นน่ะนั่งนั่งอยู่ใช่ไหม แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูเวียนหัวมาก แล้วแบบหนูปวดหัวจี๊ดมากอะคือตอนนั้นคือแบบจะเป็นลมแล้วอะคือปวดหัวสุดๆใช่ไหม แล้วก็เลยอยากอ้วก เพราะว่ามัน เอ้ยพูดไม่ดีเลย นั่นแหละอยากอ้วก เพราะมันเวียนหัวมาก จนแบบว่าตอนขายน้ำอะแล้วหนูรู้สึกผิดมากตอนหนูเดินออกมาคือหนูอยากขายน้ำต่อนะ แต่ว่าแบบคืออ้วกมันขึ้นมาที่คอแล้ว <laughs> หนูขอโทษ แต่ว่าแบบคือตอนนั้นคือหนูไม่ไหวแล้วจริงๆ หนูก็เลยลุกออกไป อาเจียน นั่นแหละ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่อยู่บูธขายน้ำได้ไม่เต็มแล้วก็อ่อมๆนิดหน่อย ตอนที่แบบ ตอนที่ขายน้ำ เพราะตอนนั้นคือจะเป็นลมแล้วจริงๆอะแบบว่า แบบ ไม่ไหวอะคือตอนนั้นหนูไม่ไหวจริง แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะ เพราะแบบว่า เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นแทททูใช่ปะคนก็แบบเอ้ยหายเร็วๆนะอะไรอย่างงี้ ขอบคุณนะคะ อ้วกใส่แก้ว ไม่ใช่ หนูก็ไปอ้วกในห้องน้ำสิคะคุณเพ่ อ่อมที่แปลว่าแกง ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ว่าพอพอพออ้วกออกก็ดีขึ้นแล้วนะหมายถึงว่าพอมาตอนแทททูก็ดีแล้วอะ ตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วอะไรใครแอร์ไม่เคยอ้วกกันหรอคะทุกคนโถเอ้ย คนที่แอร์แอร์นะอยากให้เห็นว่าอ้วกนะคะ อย่าล้มนะอูซ้ำด้วย ดีที่ไม่อ้วกตอนไข่น้ำใช่หนูก็กลัวมากเลยตอนนั้นอะ วันแรกตีกับซินดี้ไม่ได้ตีเฮ้ยมีคลิป TikTok กับซินดี้ด้วยอยากลงมากเลยอะแต่ขอขอตัดก่อนนะมันต้องตัดอะมันเป็นบทละครพูดอะตลกมากอะรอดูนะทุกคนในใน TikTok เดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เฮ้ยถามทุกคนดีกว่าทุกคนว่าหนูมีอะไรเปลี่ยนไปคะ ทุกคนว่าหนูอะไรเปลี่ยนไป บ้านผีสิงหลอกให้กลัวแต่รักชัวร์ๆอาปะปะเอง ว้าบอ นอนค่ะ บ้าบอมาก เฮ้ยเขินนะเว้ย อะไรผมยาวไม่ใช่ สวยขึ้นโอเคยอมรับค่ะข้อนี้หนูยอมรับ ไอ้เหรอ ผมสั้นลง ไม่ใช่ สีผมถูกต้องเก่งมาก อวดดีกว่านี่หนูเพิ่งไปทำมาวันนี้เลยเพราะว่าเราใกล้จะ ต้องทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าเรา แก่ขึ้นโอ้ย แรงเลยนะคำเนี้ย แรงเลยล่ะ ใช่หนูไปย้อมสีผมมาวันนี้เลยเป็นไงสีสวยขึ้นไหมมันเข้มขึ้นเพราะว่า เพราะว่าตอนแรกมันอ่อนใช่ปะแล้วผมหนูเสียใช่ปะเหมือนไม้กวาดเลยอะ <laughs> เออผมมันเหมือนไม้กวาดเลยอะหนูก็เลยไปย้อมให้มันเข้มขึ้นเผื่อว่ามันจะแบบ เผื่อว่ามันจะดูสุขภาพดีขึ้น อุ้ยขอบคุณแท่งไฟค่ะ นี่ฝึกมาแล้ว ได้ได้ไหม ได้เสมอ สีไหนก็สวยป้าอุ้ยขอบคุณค่ะ เมดคาเฟ่สนุกไหม <laughs> สนุกมาก เป็นอะไรใหม่ๆที่หนูอ่ะไม่เคย ไม่เคยเจออ่ะ นิชาขี้ปั่นมาก ซินดี้เรียกพี่ยังเรียกราคาซินดี้เรียกหนูพี่แล้ว เมดคาเฟ่สนุกเพราะว่าโดนรุ่นสี่ปั่นค่ะ รุ่นสี่บังคับให้หนูทำโมเอบีม โมเอโมเอบีม <laughs> ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ เลย มีคลิปโมเอบีมอยู่ที่สตังปอน ยี่สิบสองนี้ดาดฟ้าเลยเหรอ ใช่แล้วค่ะ ยี่สิบสองนี้ดาดฟ้า ไหวกันหรือเปล่า หนูท้ายทุกคนมาดู หนูเชื่อว่าทุกคนไม่ไหวหรอก <laughs> อยากอยากมาดูแล้ว ไม่มีไลฟ์สดนะ คนจะไม่มาดูเหรอ ไม่มีไลฟ์สดนะ ถ้าไม่มาดูก็คืออดดูแล้วนะ จริง เชียงใหม่หนาวยัง หนูว่าอาจจะยัง ที่หนึ่งไหมไม่ได้ไปหา มา มาไหม ชุดไทยเพลินสวยขอบคุณค่ะ กลางวันจะร้อนเย็นโอเค จัดตอนกลางคืนค่ะ จัดตอนดึกๆ จัดช่วงที่แบบ คือที่หนูได้ยินมานะ เขาบอกว่าจัดพูดได้ไหม พูดเถอะ แต่ว่าเขาจัดช่วงที่พระอาทิตย์ตกแล้ว คือเหมือนตอนนั้นเห็นครูพูดว่าตอนหนึ่งศูนย์หกมันยังมีแดดใช่ไหม แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ย ยี่สิบสอง ที่จะถึงอ่ะ คือมืดเลย เขาบอกอย่างนี้นะ ใช่ ยี่สิบสอง ไปถ่ายแน่ ได้เลยค่ะ รอดูนะคะ ใช่ เขาบอกว่ามืดแน่ๆ อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะว่า อากาศเย็น บอกได้ นี่ไงขายเลย ทุกคนตาหนูหายบวมแล้ว เพราะว่าตอนนั้นที่ใส่ชุดไทยใช่ไหม ตอนเซลฟี่อ่ะ มีพี่คนนึงทักว่าเพลินตาบวมเหรอ ใช่เพลินตาบวมค่ะ นอนน้อย เฮ้ย ชุดรูปเซลฟี่ทุกคนเลยหน้าแปลกเลย ไม่เป็นไร เอาใหม่ รอบใหม่ รอบหน้าได้เสมอ กล้องพร้อมใจพร้อม ใจพร้อม พร้อม ทุกคนต้องพร้อม มาด้วยนะทุกคน พลาดแล้วถ้าไม่มา ต้อง กี่โมงเหรอ หนูยังไม่แน่ใจว่ากี่โมง แต่รู้แค่ว่ามืดแล้วแน่ๆ เขาบอกหนูแค่นี้อ่ะ เขาก็กลัวกลัวหนูหลุดเหมือนกัน ห้านาทีตลอดไป อุ้ยสิบห้านาทีแล้วนี่นะ กำลังพูดสนุกเลย ขอพูดต่อได้ไหม หนูอยากพูดต่อ อืม อะไรนะ ประมาณหกโมงเย็นก็จะได้แล้วใช่ไหมล่ะ ยันเที่ยงคืนฮะไม่เอาแล้วกลัว ได้สิ เรา I love you baby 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 หนูคิดถึงนิชาจัง หนูคิดถึงนิชามากเลยอะ ว่าแล้วมันต้องมีวันนี้แน่ๆ เอางี้อะขายแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่เพลงมันหลอนหูขนาดไหนทุกคนเพลงมันหลอนหูขนาดนี้มันจะไม่ดีได้ยังไงอะถูกไหมขนาดหนูอะขนาดหนูที่ไม่ค่อยจะหลุดอะไรเลยอะยังจะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมเห็นไหม เพลงดีขนาดเนี้ยทุกคนจะไม่มาดู performance ได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ ร้องเพลงดีกว่า I love you baby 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 เฮ้ยดีนะมันมาแค่สามคำ Love you baby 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 ทำไมนะทำไมเป็นฉันยังไงมาสกาของหนูแฟชั่น เป็นบ้าไปแล้ว ว้ายติดเบน อืม ลองมาสกัดดีกว่า หนูชอบ center ค่ะ เพื่อนรักเลยรักนะเจลลี่ ช่วยเพื่อนโปรโมทเพลงดีกว่า เฮ้ยชีวิตหนูมันเศร้าจริงๆเลย ไอ้ใครมาโทรหาหนูไม่หนูหาเนื้อไม่เจออะ ทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่ไงหรือว่านั่นไงวะ มาซากาโนแฟชั่น หนูควรทำยังไงกับตรงนี้ดี เออ มา คน เพลงดีนะเนี่ย หมายถึงมาสกะ เอ็ม วี ก็ดีดี หนูชอบมากเลยอะหนูพูดกับทุกคนเป็นล้านรอบเลยอะว่าหนูชอบมาสกะมาก ทำไมถึงทำดีขนาดนี้ทำถึงมากทำถึงมากนี่ล่ะ พี่ตื่นเต้นกว่ากับเพลงใหม่มากกว่าหนูอีก จริง ทำผมทรง ทรง ทรงไหนนะคุณเซนเตอร์ ไม่บอก spoil สิถ้างั้นน่ะ ไม่มีใครดูแล้วเขาก็อย่าไปตัดลงสิไม่ตัดลงมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็หยุดตรงนี้ละ โอเค เราจะมา เราจะมาหนูอยากเล่นสกุชี่มากเลยอะ หนูไปเอาสกุชี่แป๊บนึงได้ไหม อะไรจะให้หนู spoil อยู่อย่างนั้นมันไม่เซอร์ไพรส์นะ ไม่ใช่แค่ไม่เซอร์ไพรส์หรอกเดี๋ยวโดนด่านะ ไม่สนุกเลยไปเอาสกุชี่ก่อนติดไฟฟ้ามาไฟฟ้า ชอบป้ายยาของเล่นเดี๋ยวมานะมีแบรนด์อยู่ข้างหลังเนี่ย เต็มไปหมด นึงนะ เดี๋ยวมาเฮ้ย คือหนูต้องนั่งพื้นเพราะอะไรรู้ไหมแบตหนูจะหมดต้องมาชาร์จ เรามาเล่นสกุชี่กันดีกว่าคลายเครียดเนาะ พูดถึงแบตขนาดมานั่งพื้นก็ยังลืมชาร์จแบต อยู่อย่างนั้น โอเค อายุเท่ากันโหอาจจะยังเลยล่ะ อายุเท่าไฟฟ้านี่น่ากลัวเลยล่ะ สิวขึ้นด้วยเพราะว่าหนูแต่งหน้าติดกันเยอะเกินไป มากๆหนูจะพักหน้าแล้วพรุ่งนี้ ก็น้องป้ายยาหนู หนูไม่ผิดนะ ลองหน้าสดออกงานดู ได้เลย ถ้าหนูหน้าสดออกงานทุกคนมาหาหนูด้วยนะ งานงาน งานงานยี่สิบสองเปิดตัวหนูจะหน้าสดขึ้น <laughs> หุ่นเล่น ทุกคนจำหนูไม่ได้หรอกถ้าหนูหน้าสดอะ <laughs> อีเยกับพี่เพลิร์นน่ารักมาก รู้ไหมว่าทุกวันนี้หนูติดคำว่าอีเยมาก แบบอะไรอะไรหนูก็อีเยอีเยไปหมดอะพอไปฟ้าเลย คือเอาจริงๆไหมไปกรุงเทพครั้งเนี้ย หนูสิงอยู่ห้องนิชากับปลายฟ้าทุกคืนอะและน้องเขาก็ชอบให้หนูไปอยู่ไง เฮ้ยหนูไม่ได้แบบเข้าไปนะ คือน้องชอบแบบ พี่เพลิร์นมาอยู่ได้ไหม หนูก็ไป เพราะว่าน้องคิดถึงไง เด็กๆคิดถึง เด็กๆถามหาเราก็ต้องไปใช่ไหมล่ะ รักน้อง ใช่ แล้ววันนั้นนะ น้องหนูอะหลับตั้งแต่สองทุ่มใช่ปะน้องโทรมาหาหนูตอนสองทุ่ม โทรมาปลุกให้ไปคุยเล่นที่ห้องหนูแบบ energy มันดีดมาจากไหนอะ อาจ <laughs> จะต้องนอนพักบ้างอะคือนิชากับไฟฟ้าโทรมาแบบ พี่พ่อตื่นเดี๋ยวนี้ถ้าหนูถึงหอพี่ต้องตื่นนะ ขอหลับดีกว่า <laughs> ขอหลับดีกว่าอย่าเพิ่งปลุกพี่เลย แก่แล้ว อาจจะต้องให้พี่นอนแป๊บนึง ไม่ไหวอะอยู่กับสองคนนั้นคือแบบ ใช้ energy เยอะมากอะ เหมือนอยู่กับเด็ก น้องพอสนใจไปสมัคร ซี จี เอ็ม รุ่นห้าไหมครับ สมัครได้ไหมล่ะเดี๋ยวอีกรอบ ขอเปิดตัวอีกรอบหนึ่ง เพิ่นเป็นพี่เหรอ หนูเป็นพี่พวกมันตั้งกี่ปี ห้าปีเลยมั้งไฟฟ้า หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าปีห้าปีอะไฟฟ้า เข้าใจพี่จริงๆหรือยัง ขอโทษค่ะพี่จริงๆ แต่ว่าหนูไม่ผิด เออบายบอกว่าเป็น center คุณนิชาหนูเหนื่อยมาก อืม ยอม เวรกรรมในแบบรุ่นพี่ อืม อืม คือหนูก็เข้าใจความน้องเขานะ คือน้องเขาก็แบบเพิ่งเข้ามาใช่ไหม energy มันยังแบบ energy มันยังมาตลอดเวลา แต่คือหนูแบบ หนูออมแล้วอะ <laughs> ออมแก่มาก คนศีลเสมอกันเป็นเพื่อนกัน แต่หนูชอบนะ อยู่กับน้องอะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าตอนกลางวันใช่ปะอยู่กับพวกรุ่นพี่อะไรเงี้ยเขา energy เขาก็จะเป็นแบบเนี้ยแบบนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในโลกของเขาใช่ปะแต่ว่าถ้าหนูอยู่กับปลายฟ้ากับนิชา ตอนกลางวันหนูจะมีเพื่อนเล่นตลอดเวลาเลยตอนกลางวันหนูจะแบบเฮ้ย อย่างเงี้ยหนูมีความสุขมากเพราะว่าน้องเขาก็แบบดุกดิกใช่ไหมหนูก็ยุกยิกไง มันก็เลยอยู่ด้วยกันได้ แต่แค่ตอนกลางคืนนะขอนอนหน่อยขอร้องละ จริงอ่อมได้ยังไง หนูบอกว่าหนูจะมาห้านาที นี่มันยี่สิบห้านาทีแล้ว หนูจะไปแล้วนะ โอ้ย หนูจะไปแล้ว เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะหนูอ่อมแก่แล้ว ทุกคนมีซีรีส์แนะนำไหม หนูอยากดูซีรีส์มากเลยอะ ได้โปรดอย่าไปได้ไหม ได้ โปรดเอาไม่ใช่ผิดเพลงเอาใหม่ ซีรีส์ขวัญเพลินเออนะ ขวัญมันไม่รักหนูแล้วเดี๋ยวนี้ หนูบอกขวัญว่า มาอยู่กับเราสิ ขวัญไม่อยู่ เพราะว่าขวัญเป็น introvert หรือขวัญรำคาญ <laughs> อันนี้แยกไม่ออก พูดเล่น แนะนำแดนสังกึมครับซีรีส์ไหม ได้เดี๋ยวไปดู พูดใช่ไหมไม่มีสนุกมาก ได้ รับทราบ ซีรีส์เพอร์ซินดี้ คู่หูแฝดนรกเหรอคะ เพอร์ซินดี้อะ ตลก บ๊ายบายพักผ่อนเย็นนะคะ คุณเซนเตอร์ขอบคุณค่ะ ทุกคนตาหนูจะปิดและไปดีกว่า เรา ไปแล้วทุกคนไปนอนกันได้แล้วห้าทุ่มแล้วพรุ่งนี้ต้องไปทำงานกันหรือเปล่า ตื่นไปทำงานด้วยนะคะ ห้ามตื่นสาย ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนตื่นไม่ไหวทุกคนจะเพลียนะ เดี๋ยวทุกคนจะเพลียมากเลยล่ะ ทุกคนต้องนอนพักผ่อนเยอะๆนะ บ๊ายบาย มาบอกแวะมาบอกฝันดีไงห้านาทีอะแต่ตอนนี้มันเกินไปหน่อย ไปแหละ บาย Sweet dreams. บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ เจอกันแต่ฟ้าเมย่าถูกต้อง บ๊ายบาย